สวัสดีเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ครับทุกคน วันนี้นะครับนำภาพบรรยากาศนะครับการเดินทางบนถนน 304 นะครับถนนยุทธศาสตร์แห่งการขนส่งและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าเดิมจะเรียกว่าเป็นช่วงเจ้าปัญหาเลยนะครับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมารถติดตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับวันที่ 12 เมษายนแล้ว วันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันที่จะมีการเดินทางมากที่สุดนะครับตั้งแต่เช้าต่อเนื่องมาจากคืนวันที่ 11 ก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ คลิปนี้แสดงให้เห็นถึงสภาพการจราจรนะครับในช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับต่อเนื่องจาก ช่วงของอุโมงค์ทับลานนะครับ เริ่มต้นคลิปมาที่ บริเวณหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับเป็นที่ทำการนะครับอุทยานทับลานซึ่งทางอยู่ทางขวานะครับส่วนทางซ้ายก็คือปั๊ม PTT ภาพไม่ชัดนะครับเพราะว่า กระจกรถนะครับก็โดนสาดน้ำมานิดนึงนะครับมีการสาดน้ำมาก่อนหน้านี้แล้วกระจกก็เลยมัวภาพไม่ชัดนะครับต้องขออภัยจะจงตั้งใจนะครับรายงานภาพบรรยากาศนะครับ ออกมาจากปั๊ม PTT บริเวณเวโรนาทับลานนะครับก็จะเป็น แถวหมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้าน ทับลานต่อเนื่องบุพรามนะครับ การจราจรเรียกได้ว่าไหลเลื่อนได้นะครับไม่ถึงกับติดขัดแต่อย่างใดแต่ว่าช่วงท้ายคลิปนะครับเป็นช่วงที่อยู่บนเขาโทนนะครับ เป็นขาขึ้นด้วยนะครับซึ่งก็คือแน่นอนเลยว่าจะต้องมีการติดขัดอย่างแน่นอน ไม่ถึงกับจอดนะครับติดขัดท้ายๆคลิปก็จะเป็นช่วงเขาโทนนะครับท้ายๆก่อนที่จะขึ้นไปถึงจุด สูงสุดของ เขาโทนนะครับ ก็คือจุดตรวจของสภ.วังขอนแดงนะครับข้างบน หรือถ้าเป็นขาลงมาจากข้างบนนะครับก่อนจะลงเขาโทนมาก็จะเป็น checkpoint นะครับของ บรรดาพี่ๆรถบรรทุกนะครับจะต้องเข้าไปตรวจสอบกันก่อนนะครับก่อนที่จะลงมาเป็นจุด ตรวจ checkpoint นะครับ ของรถใหญ่ ปีนี้ไม่ค่อยวิกฤตนะครับแต่ก็รอดูคืนนี้อีกทีหนึ่งว่าการจราจรบริเวณสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีนะครับแล้วก็ บริเวณสี่แยกบ้านโคกอุดมนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ผู้ใช้รถนะครับใช้เส้นทางลัด หรือว่าทางเลี่ยงนะครับเช่นเข้าไปทาง วัสดุนะครับทางถนน33สุวรรณสอนวัสดุเข้าไปในที่ อบต.นาแขมนะครับแล้วก็โผล่ออกมาทาง ที่ว่าการอำเภอนาดีนะครับแล้วก็จะมาโผล่ที่ เลี่ยงไปแล้วก็โผล่ที่สามแยกสะแท่นนะครับหรือว่าทุ่งโพกทางนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดก่อนหน้าที่จะเข้าลอดใต้อุโมงค์ทางลอดทับลานนะครับ จะเห็นว่าช่วงกลางวันนะครับบ่ายๆไปจนถึงค่ำก็น่าจะไหลเลื่อน ได้ดีอยู่นะครับ แต่ท้ายคลิปก็แน่นอนแหละว่าช่วงที่อยู่บนเขาแม้จะมี 3-4 เลนเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับแต่ก็ สภาพคล่องจะยังเป็นไปไม่ได้ทั้งลาดชันแล้วก็ ทุกคนไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อขึ้นบนเขาแล้วก็จะเหลือ2เลนตามปกติ นี่แหละครับท้ายคลิปที่ว่า เป็นภาพประมาณช่วงเที่ยงนะครับต่อเนื่องบ่ายโมงนะครับ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามสบายๆเลย ก็ขอให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับถึงที่หมายปลอดภัยกันทุกคนแน่นอนนะครับเพียงแค่ใจเย็นๆนะครับแล้วก็มีน้ำใจให้การเคารพกฎจราจรเท่านั้นเองครับ เอาใจช่วยทุกคนนะครับขอให้มีความสุขกับเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ปี68ครับ รายงานนะครับจากจุดบริเวณ เขาศาลโทนนะครับ บริเวณทางซ้ายก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทางขวาอุทยานแห่งชาติทับลานครับ ขอบคุณทุกคนครับเดินทางปลอดภัยครับ
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I